คืนหนึ่งในสมุทรปราการณัฐวุฒิต้องยืนอยู่ท่ามกลางความทรยศของเพื่อน แต่ประโยคหนึ่งจากแม่ กลับเปลี่ยนทุกอย่างให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ค่ำคืนในสมุทรปราการเงียบกว่าปกติ ลมทะเลพัดผ่านซอยแคบ เสียงใบไม้เสียดสีกันเบา เหมือนจะเตือนผมถึงบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ผมเดินคนเดียว แสงไฟถนนสลัว เงาของตัวผมทอดยาวไปบนพื้นปูน หัวใจของผมเต้นแรง ราวกับรู้ล่วงหน้าว่ามีสิ่งไม่ดีรออยู่ สมพงษ์ยืนพิงกำแพง สายตาของเขานิ่ง เย็นกว่าลมยามค่ำ กิตติพงษ์ยืนใกล้กัน สีหน้าไม่เหมือนเพื่อนที่ผมเคยรู้จัก ผมรู้สึกถึงความผิดปกติทันที ฝ่าเท้าของผมเย็น เหมือนพื้นดินดูดพลังออกไป กลิ่นอับของซอยแคบทำให้ลมหายใจของผมหนักขึ้น สมพงษ์มองตรงมาที่ผม คำพูดแรกของเขาเหมือนก้อนหินหล่นใส่ใจ เป็นคำพูดที่ผมไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากเพื่อน กิตติพงษ์ขยับตัวเข้ามาใกล้ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความไม่จริงใจ ผมยืนเงียบ ทุกประโยคเหมือนคมที่บาดลึก ไม่ใช่ร่างกาย แต่คือความไว้วางใจที่ผมเคยให้พวกเขา ลมค่ำคืนนั้นเหมือนจะหยุดพัด ซอยแคบเหมือนจะแคบลงเรื่อย เสียงหัวใจของผมดังชัดขึ้น ดังจนผมได้ยินชัดกว่าเสียงของพวกเขา ผมรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบปิดประตูใส่ผม แม้แต่ฟ้าเหนือศีรษะก็หม่นลง ผมยืนนิ่ง ไม่รู้ว่าควรตอบโต้ หรือควรเดินหนี มือของผมสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความเจ็บจากคำที่ออกมาจากปากของคนที่ผมเคยเรียกว่าเพื่อน ผมมองใบหน้าของพวกเขา แสงไฟถนนสะท้อนดวงตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่ดวงตาของเพื่อนที่เคยหัวเราะด้วยกัน แต่เป็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความอิจฉา ผมสูดลมหายใจลึก แต่ลมหายใจกลับติดคอ เหมือนอากาศไม่เพียงพอสำหรับความรู้สึกที่ถาโถมใส่ผมในตอนนั้น ความเงียบระหว่างเรา หนักกว่าคำพูดใด ผมรู้ว่าอะไรบางอย่างแตกออกในใจของผม แตกแบบที่กลับไปเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว ผมตัดสินใจเดินออกมา ขาของผมหนัก ทุกก้าวเหมือนลากผ่านความผิดหวัง เมื่อผมเดินพ้นซอย เสียงโทรศัพท์ของผมดังขึ้น ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้ผมหยุด ชื่อมิว แม่ของผม ผมกดรับ เสียงของแม่อ่อนโยน อบอุ่น ตรงกันข้ามกับบรรยากาศที่ผมเพิ่งเดินออกมา แม่ถามผมด้วยน้ำเสียงที่ทำให้หัวใจของผมอ่อนลง ผมพยายามตอบให้ปกติ แต่เสียงของผมสั่นเล็กน้อย แม่จับได้ทันที แม่เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดประโยคหนึ่ง ประโยคที่เหมือนดึงผมขึ้นมาจากความมืดที่รายล้อม คำพูดของแม่ชัดเจน มั่นคง และมีพลังมากกว่าทุกคำที่ผมได้ยินมาทั้งคืน ประโยคนั้นเหมือนแสงอ่อนๆ ที่ส่องเข้ามาในใจ ทำให้ผมรู้ว่าผมไม่ได้ยืนอยู่คนเดียว ผมยืนอยู่ข้างถนน ลมทะเลพัดผ่านอีกครั้ง คราวนี้มันไม่เย็นเหมือนก่อน แต่ให้ความรู้สึกเหมือนเริ่มต้นใหม่ หัวใจของผมเต้นช้าลง ราบเรียบ มั่นคงขึ้น ผมมองไปไกลสุดถนน แสงไฟทอดยาวราวกับเส้นทางหนึ่ง เส้นทางที่ผมต้องเดินต่อ ด้วยแรงที่ผมลืมไปว่าเคยมีอยู่ ผมรู้แล้วว่า คืนนี้ยังไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นช่วงที่ทำให้ผมเริ่มเห็นตัวเองชัดขึ้นกว่าเดิม ผมก้าวช้าๆไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่เริ่มแข็งแรงขึ้นทีละน้อย และเรื่องราวของคืนนี้ ยังไม่จบลงเพียงแค่นี้ ผมเดินต่อบนฟุตบาทที่เงียบสงัด เสียงรองเท้าของผมกระทบพื้น กังวานเบาๆ เหมือนเตือนผมให้คิดทบทวนทุกอย่างที่เกิดขึ้น ลมทะเลยามดึกพัดเอากลิ่นเค็มอ่อนๆ เข้ามาปะทะหน้า ทำให้ตาของผมร้อนขึ้น ราวกับความรู้สึกที่เก็บไว้ข้างในกำลังจะล้นออกมา ไฟถนนทีละดวง ไล่เงาของผมให้ยาวและสั้นสลับกันไป มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกำลังหนีอะไรก็ตาม ที่มองไม่เห็น แต่ยังตามติดทุกก้าวของผม ผมพยายามหายใจให้ลึก แต่ความอึดอัดในอกไม่ลดลง คำของสมพงษ์คำของกิตติพงษ์ยังวนซ้ำอยู่ในหัว เหมือนเสียงก้องในห้องแคบที่ปิดทุกทางออก ผมไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่เดินเคียงข้างกันมาตั้งนาน ถึงเปลี่ยนไปได้รวดเร็วขนาดนั้น ผมไม่รู้ว่าอะไรทำให้มิตรภาพของเราหลุดลุ่ย เหมือนเชือกที่ขาดอย่างไม่มีสาเหตุ ถนนตรงหน้าดูไกลกว่าทุกคืน แม้จะเป็นเส้นทางเดิมที่ผมเดินกลับบ้านมาตลอด แต่คืนนี้ทุกอย่างดูต่างออกไป ทุกอย่างเหมือนมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ผมเดินไปเรื่อย จนกระทั่งแสงจากร้านสะดวกซื้อสีขาวสว่าง ปรากฏขึ้นตรงหัวมุมถนน มันเป็นแสงเดียวในค่ำคืนที่เหมือนจะมั่นคง ไม่หวั่นไหว ไม่เปลี่ยนแปลง ผมหยุดยืน มองแสงสว่างจากกระจกใส ในเงาสะท้อน ผมเห็นตัวเอง ดวงตาแดง ใบหน้าลา รอยยิ้มที่เคยมีหายไปเกือบหมด ผมยกโทรศัพท์ขึ้น จะโทรกลับไปหาแม่ แต่ผมหยุด เพราะเพียงแค่ได้ยินเสียงของแม่เมื่อครู่ มันก็เหมือนพอแล้วสำหรับคืนนี้ ผมเก็บโทรศัพท์ และเริ่มเดินต่อไปทางแม่น้ำ เป็นที่ที่ผมชอบไปเวลาคิดอะไรไม่ออก ถนนใกล้แม่น้ำกว้างขึ้น ลมพัดแรงกว่าเดิม เสียงคลื่นกระทบตลิ่งดังซ้ำๆ เหมือนจังหวะที่คอยตอกย้ำว่า ผมยังต้องเดินต่อ แม้ว่าทุกอย่างจะมืดแค่ไหนก็ตาม ผมวางกระเป๋าไว้ข้างตัว และนั่งลงบนม้านั่งไม้เก่า ลมเย็นปะทะหน้าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ทำให้ผมรู้สึกโดดเดี่ยว มันเหมือนลมที่ช่วยพาภาระบางส่วนออกไป ผมหลับตา ปล่อยให้เสียงคลื่น และลม ช่วยดึงผมออกจากความคิดที่พันกันยุ่ง แต่เมื่อผมลืมตา ผมก็ต้องเผลอกัดริมฝีปาก ความจริงยังอยู่ตรงหน้า ความผิดหวังที่เกิดขึ้นยังไม่จางหาย ผมหันมองถนนด้านหลัง ที่ไกลออกไป เหมือนเป็นเส้นทางที่ผมเดินมาอย่างยากลำบาก และคืนนี้มันดูยาวเป็นพิเศษ ผมคิดถึงสิ่งที่แม่พูด ประโยคที่ทำให้ใจผมอบอุ่นขึ้นทันทีที่ได้ยิน ลูกเอ๋ย ถ้าคนอื่นปิดประตูใส่ลูก ลูกยังมีมือของลูก และลูกใช้มันเปิดทางใหม่ได้เสมอ คำของแม่ไม่ใช่เพียงปลอบใจ มันเหมือนการเตือนให้ผมจำว่า ผมไม่จำเป็นต้องรอให้ใครเปิดทางให้ ผมสร้างได้เอง แม้มันจะเหนื่อย แม้มันจะยาก ผมหายใจเข้าอีกครั้ง ลึกกว่าเดิม ลมเย็นพัดผ่านไหล่ เหมือนผลักผมให้ลุกขึ้น ค่อยๆผ่อนความหนักในอกลง ผมลุกจากม้านั่ง ยืนมองสกายไลน์ของสมุทรปราการ ตึกสูงสลับแสงไฟส้มที่กระพริบ เหมือนเมืองกำลังหายใจอยู่เงียบๆ และผมก็เป็นส่วนหนึ่งของเมืองนี้ แม้จะมีคืนที่ยาก แต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ผมหยิบกระเป๋า แล้วเดินต่อไปบนทางเท้า คืนนี้ผมเริ่มสังเกตสิ่งเล็กๆรอบตัว เสียงจักรยานยนต์ที่แล่นผ่าน เสียงเรือไกลๆในแม่น้ำ กลิ่นอาหารจากร้านริมถนน มันไม่ใช่เมืองที่โหดร้าย มันเป็นเมืองที่ยังให้ที่ว่างให้ผมเริ่มต้นใหม่ เมื่อผมใกล้ถึงบ้าน ผมเห็นไฟหน้าบ้านส่องอยู่ อุ่น เหมือนมือของแม่ ที่คอยดึงผมกลับมาในวันที่ผมแทบยืนไม่ไหว ผมเปิดประตูเบาๆ กลัวจะทำแม่ตื่น แต่แม่กลับนั่งอยู่ในห้องรับแขก เหมือนรอผม แม่ยิ้ม แม้จะเป็นยิ้มบางๆ แต่มันมีพลังมากกว่าทุกคำพูดในค่ำคืนนี้ ผมเดินไปนั่งข้างแม่ หัวใจผ่อนคลายลงอย่างช้าๆ แม่มองหน้าผม สายตาอ่อนโยน เหมือนรู้ทุกอย่าง แม้ผมจะยังไม่พูดคำใด แม่เอื้อมมือมาวางบนหลังมือของผม ความอบอุ่นจากมือแม่ทำให้ผมเกือบลืมหายใจ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่มีใครในโลกนี้ให้ผมได้ นอกจากแม่คนเดียว ผมเล่าทุกอย่างให้แม่ฟัง ช้าๆ เป็นช่วงๆ ตามที่ผมพอจะพูดออกมาได้ แม่ฟังเงียบๆ ไม่มีคำตัดสิน ไม่มีคำว่าทำไม ไม่มีความผิดหวังในสายตาแม่เลย เมื่อผมพูดจบ แม่บีบมือผมเบา แล้วพูดประโยคที่เหมือนเติมแรงให้หัวใจผมเต็มอีกครั้ง ลูกเอ๋ย คนที่เดินออกจากชีวิตเรา ไม่ใช่คนที่แพ้เรา แต่เขาเป็นเพียงบทหนึ่ง ที่สอนให้ลูกแข็งแรงขึ้น และพร้อมสำหรับบทต่อไปที่ดีกว่าเดิม ผมนั่งนิ่ง คำของแม่เหมือนลมอุ่นพัดผ่านใจ ลบความหม่นในอกจนแทบไม่เหลือ ผมรู้แล้วว่า คืนนี้จะไม่จบด้วยความเจ็บ แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่าง ที่ผมยังไม่รู้ แต่พร้อมจะเดินไปหา ผมมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นถนนเงียบ เห็นแสงไฟส้มส่องทาง เหมือนบอกให้ผมเดินต่อ แม่ลูบไหล่ผมเบาๆ และในค่ำคืนนั้น ผมรู้สึกได้เป็นครั้งแรกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมยังมีแรงลุกขึ้นใหม่ เพราะคำของแม่ และเพราะสมุทรปราการ ยังคงรอเรื่องราวบทต่อไปของผมอยู่ และเรื่องของผม ยังเดินหน้า อย่างไม่หยุด คืนนั้นหลังจากแม่ลูบไหล่ผมเบาๆ ผมนั่งเงียบ มองออกไปยังถนนโล่งๆ เหมือนกำลังฟังเสียงลมหายใจของเมือง บรรยากาศสงบ แต่หัวใจของผมเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง เหมือนมีพลังบางอย่างค่อยๆถูกจุดขึ้น โดยไม่ต้องมีเสียงดัง ไม่ต้องมีประกายไฟ มันเป็นพลังที่เกิดขึ้นช้าๆ แต่มั่นคง ผมหันไปมองแม่ แม่ยังนั่งอยู่ข้างๆ แสงไฟอ่อนๆจากโคมในบ้าน สะท้อนบนริมฝีปากของแม่ แม่ยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่ทำให้ทุกความหนักในอก ค่อยๆจางลงทีละนิด ผมยื่นมือไปจับมือแม่ และพูดเบาๆ ว่าแม่ไม่ต้องห่วง ผมจะก้าวผ่านทุกอย่างให้ได้ แม่พยักหน้า เหมือนเชื่อในคำพูดของผม มากกว่าที่ผมเชื่อตัวเองเสียอีก ผมลุกขึ้น เดินขึ้นไปบนห้อง ไฟถนนลอดผ่านผ้าม่าน เป็นลายเส้นขาวบางๆบนพื้นห้อง ผมโยนกระเป๋าไว้บนโต๊ะ และทิ้งตัวลงบนเตียง หัวใจยังเต้นช้าๆ แต่ไม่หนักเหมือนก่อน มันเหมือนกำลังตั้งหลัก เหมือนเตรียมพร้อมสำหรับอะไรบางอย่างที่ผมยังไม่รู้ ผมนอนมองเพดาน เงียบ ลมหายใจของผมสม่ำเสมอขึ้น ความคิดที่เคยรกรุงรัง กลับเริ่มเป็นระเบียบ หรืออาจจะไม่ได้เป็นระเบียบทั้งหมด แต่ความวุ่นวายข้างใน ก็ดูเบาลงกว่าเดิม คืนนั้นผมหลับไป โดยไม่รู้ตัว เมื่อผมตื่นขึ้นในตอนเช้า ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรใหม่ บางอย่างคล้ายความตั้งใจ บางอย่างคล้ายความกล้า ที่ผมเคยมีแต่หล่นหายระหว่างทาง แสงแดดตอนเช้า ลอดผ่านหน้าต่าง สะท้อนบนขอบโต๊ะเรียน เป็นแสงอุ่น ไม่แรง แต่ค่อยๆเติมกำลังใจให้ผมทีละนิด ผมลุกขึ้น เดินไปล้างหน้า น้ำเย็นที่ไหลผ่านมือทำให้ผมตื่น และมีสติมากขึ้น เมื่อผมลงมาข้างล่าง แม่กำลังจัดอาหารเช้า กลิ่นข้าวสวยร้อนๆลอยขึ้นมาแตะจมูก กลิ่นอ่อนๆของกับข้าวทำให้บรรยากาศในบ้านอบอุ่นขึ้น แม่หันมายิ้มให้ รอยยิ้มเหมือนเดิม แต่วันนี้ผมรู้สึกถึงความหมายของมันมากกว่าเดิม ผมนั่งทานข้าวเงียบๆ แม่ไม่ถามอะไร แต่ผมรู้ว่าแม่รับฟังทุกอย่าง แม้ไม่ต้องเอ่ยคำใด หลังอาหารเช้า ผมนั่งทบทวนเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ความเจ็บปวดที่เคยกรีดหัวใจ ตอนนี้เหมือนถูกแสงเช้าบรรเทาลง ผมคิดถึงสมพงษ์คิดถึงกิตติพงศ์คิดถึงคำพูดที่ทำให้ผมเจ็บ คำที่ยังคงวนอยู่ในหัว แต่เมื่อผมมองภาพรวม มันกลับไม่หนักเท่าเดิม บางที สิ่งที่เกิดขึ้น อาจไม่ใช่จุดจบของมิตรภาพ แต่เป็นการเตือนว่า ผมต้องรู้จักตัวเองให้มากขึ้น เมื่อถึงเวลาออกจากบ้าน ผมยืนอยู่หน้าประตู มองถนนในเขตสมุทรปราการ ที่เริ่มคึกคักขึ้นทุกนาที เสียงรถ เสียงคนเดิน เสียงเปิดร้าน ทุกอย่างผสมกัน จนกลายเป็นเสียงของเมืองที่คุ้นเคย ผมก้าวออกจากบ้าน และเดินบนทางเดิม แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเมื่อวานนี้ วันนี้ผมเดินด้วยหัวใจที่มั่นคงกว่าเดิม ไม่เร่ง ไม่ช้า แต่มั่นคง เหมือนคนที่รู้ว่าต้องเดินไปทางไหน ผมเดินผ่านร้านขายของชำหน้าโรงเรียน เจอป้าเจ้าของร้านยืนยิ้ม เหมือนทุกวัน ผมยิ้มตอบ เป็นครั้งแรกในหลายวัน ที่ผมยิ้มได้จากใจจริง ผมเดินต่อ จนถึงถนนเลียบคลอง น้ำที่เคยสะท้อนแสงส้มยามค่ำ ตอนนี้สะท้อนแสงแดดอ่อนๆ ให้ภาพของเช้าที่สดใหม่ ผมมองน้ำ และยิ้มบางๆ ไม่ใช่เพราะความเศร้าหายไปทั้งหมด แต่เพราะผมยอมรับมันได้แล้ว ผมคิดถึงคำของแม่อีกครั้ง คำที่เหมือนบันได ให้ผมก้าวขึ้นทีละขั้น เพื่อออกจากหลุมความคิดเมื่อคืน ผมรู้แล้วว่า ผมไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น ถ้าผมยังเชื่อตัวเอง และตั้งใจเดินต่อไปข้างหน้า เมื่อผมเดินถึงสถานที่หนึ่ง เป็นที่ที่ผมเคยนั่งตอนเด็ก ที่ที่ผมเคยคิดถึงความฝัน ที่ที่ผมเคยสัญญากับตัวเองว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไร ผมจะไม่หยุดเดิน ผมนั่งลง ลมอ่อนพัดผ่าน ใบไม้ไหวตามจังหวะ เหมือนธรรมชาติกำลังปลอบผม ผมปล่อยให้ตัวเองหายใจลึก ช้าๆ รู้สึกถึงความอุ่นของแดด รู้สึกถึงความเย็นของลม รู้สึกถึงเสียงของเมืองรอบตัว ผมรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ แต่การเริ่มต้น ไม่ใช่การลืมทุกอย่าง แต่เป็นการเดินต่อ ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม ผมหลับตา และในความมืดนั้น ผมเห็นภาพของแม่ เห็นรอยยิ้มของแม่ เหมือนแสงให้ผมก้าวต่อไป ผมเปิดตา แล้วลุกขึ้น ยืนตรง แม้ลมจะพัดแรง แต่ผมไม่เซ ไม่ถอย ผมเริ่มเดินอีกครั้ง ในถนนของสมุทรปราการ เมืองที่เคยเป็นฉากของความเจ็บ แต่ตอนนี้กำลังเป็นฉากของการเติบโต ผมรู้ว่า เรื่องของผมไม่จบแค่เมื่อคืน และผมรู้ว่า หนทางข้างหน้า ยังมีอะไรให้เจออีกมาก แต่ครั้งนี้ ผมพร้อมแล้ว ผมพร้อม ด้วยหัวใจที่แม่สร้างไว้ ด้วยแรงที่คืนเมื่อวานมอบให้ และด้วยความหวัง ที่เพิ่งเริ่มก่อตัวขึ้นใหม่ในเช้านี้ และเรื่องราวของผม ยังดำเนินต่อไป ณัฐวุฒิค่อยๆขยับขาไปข้างหน้า หัวใจของเขายังเต้นแรง ลมหายใจติดขัดเหมือนอากาศรอบตัวเริ่มหายไป เขาเดินผ่านมุมอาคารที่เงียบสงัด แสงไฟถนนสีเหลืองส่องลงบนพื้นซีเมนต์ และเงาของเขายาวออกไปจนดูเหมือนมีคนเดินตาม เขาหยุด เงาฟุ้งๆข้างหลังเหมือนจะขยับ สายลมอ่อนๆพัดผ่านใบหูจนรู้สึกเย็นวาบ เขากัดริมฝีปากเบาๆ เพื่อให้ตัวเองมีสติ ณัฐวุฒิสูดลมหายใจลึก พยายามบอกตัวเองว่าความกลัวทั้งหมดอยู่ในจิตใจ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่ความรู้สึกบางอย่างยังคงคอยกดทับ เหมือนมีสายตาแอบมองจากที่ที่เขาไม่เห็น เขาเดินต่อและพบกับซอยแคบที่ทอดยาวไปถึงท้ายชุมชน แสงไฟหลอดนีออนได้ยินเสียงจับเบาๆเมื่อลมกระทบ ท่อเหล็กด้านบนสั่นคล้ายเสียงคนกระซิบไกลๆ ณัฐวุฒิรู้สึกเหมือนขาทั้งสองเริ่มหนัก แต่หัวใจของเขาผลักให้เดินต่อ เขานึกถึงคำของแม่ คำที่ทำให้เขามีพลังยืนอยู่ตรงนี้ คำที่ช่วยให้เขาไม่ถอยหนีแม้ทุกอย่างกดดันจนแทบหายใจไม่ออก เสียงรองเท้าของตัวเองกระทบพื้นดังตึบๆ สะท้อนกลับจากผนังทั้งสองข้าง เหมือนมีคนก้าวตามจังหวะเดียวกัน เขาหันกลับไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงลมเย็นที่พัดผ่านตัวเขาอีกครั้ง ณัฐวุฒิกลืนน้ำลาย สองมือกำแน่น แววตาของเขาสั่นแต่ยังคงมีแรงมุ่งมั่น เขารู้ดีว่าเส้นทางคืนวันนี้ไม่ใช่เส้นทางธรรมดา มันคือเส้นทางที่บังคับให้เขาเผชิญหน้ากับความจริง ทั้งความผิดหวัง ทั้งความโดดเดี่ยว และทั้งความทรยศจากเพื่อนที่เขาเคยเชื่อใจที่สุด เขาเดินมาถึงสะพานไม้เตี้ยๆที่อยู่ระหว่างอพาร์ตเมนต์เก่า และบ้านหลังเล็กริมคลอง พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาดทุกครั้งที่เหยียบ เสียงนั้นชัดจนทำให้เขาขนลุก เขาจำได้ว่าเคยเดินผ่านตรงนี้กับสมพงษ์และกิตติพงษ์ตอนนั้นพวกเขาหัวเราะกัน พูดคุยกัน เหมือนจะไม่มีวันเปลี่ยน แต่เวลาผ่านไปทุกอย่างกลับไม่เหมือนเดิม ณัฐวุฒิยืนมองท้องฟ้าที่มืดลง แม่น้ำด้านล่างสะท้อนแสงไฟเป็นระลอก ไหลช้าๆเหมือนเวลาที่ไม่ยอมหยุดพัก ลมพัดผ่านทำให้เขารู้สึกเหมือนมีมือเย็นจัดแต่หลัง เขาหันกลับทันที แต่ก็ไม่พบใครอีกครั้ง ความเงียบทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น แต่เขายังยืนมั่น เพราะตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วว่าความกลัวทั้งหมดไม่ได้เกิดจากสถานที่ แต่เกิดจากความเจ็บปวดในใจที่ยังไม่คลี่คลาย เขาเดินลงจากสะพาน เดินผ่านกำแพงที่มีรอยขีดข่วนเก่าๆ และหยุดที่ต้นโพใหญ่ตรงหัวมุมชุมชน ใบโพไหวไปมาเบาๆ เสียงใบเสียดสีกันฟังเหมือนเสียงเรียกไกลๆ ทั้งอ่อนโยนและน่าประหลาดใจในเวลาเดียวกัน ณัฐวุฒิยืนมองต้นโพ ความสงบเล็กๆเกิดขึ้นในใจ เหมือนต้นไม้นี้กำลังบอกให้เขาอย่าหยุดเดิน เขาเอามือแตะอก รู้สึกถึงจังหวะหัวใจที่เริ่มคงที่ขึ้น แม้ยังมีความกดดันอยู่ แต่เขาไม่หวั่นอีกต่อไป เขาหลับตาชั่วขณะ สูดอากาศกลางคืนเข้าเต็มปอด และปล่อยลมหายใจออกอย่างช้าๆ เมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง เขารู้ว่าตัวเองพร้อมแล้วที่จะเผชิญกับคำตอบทุกอย่าง แสงไฟจากร้านค้าเก่าๆริมถนนส่องออกมาพอให้เห็นป้ายจางๆ มีกลิ่นอาหารลอยมาแตะจมูก กลิ่นนั้นทำให้เขานึกถึงวันที่เคยนั่งกินกับพวกเพื่อน วันเวลาที่ดูเหมือนเรียบง่ายกว่าวันนี้มาก ณัฐวุฒิเดินไปถึงนี่ลานโล่งเล็กๆ ใต้หลังคาสังกะสีที่มีหลอดไฟสว่างเพียงดวงเดียว เสียงแมลงกลางคืนดังไม่หยุด สลับกับเสียงน้ำกระทบตลิ่งเบาๆ ที่ลานแห่งนั้น มีเงาคนสองคนยืนอยู่ สมพงษ์และกิติพงษ์ทั้งสองยืนนิ่งเหมือนรอใครบางคน เมื่อแสงไฟสาดลงมาบนใบหน้า ณัฐวุฒิเห็นสีหน้าของพวกเขาชัดเจน ไม่ใช่แบบที่เขาคุ้นเคยอีกต่อไป ชายหนุ่มสูดหายใจ หัวใจเต้นแรงกว่าเดิม มือของเขาสั่นเล็กน้อย แต่เขาก้าวออกไปทีละก้าว พื้นที่ว่างตรงหน้าเหมือนยืดออก ลมพัดวนรอบตัวเขา ทุกเสียงรอบข้างเงียบสนิท จนเขาได้ยินแม้แต่เสียงหัวใจของตัวเอง ณัฐวุฒิหยุดยืนห่างจากทั้งสองเพียงไม่กี่ก้าว แสงไฟตกลงบนใบหน้าของเขา ทำให้เห็นแววตาที่มั่นคงอย่างชัดเจน คืนนี้ เขาจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ทำให้เขาเจ็บมาตลอด ความทรยศ ความผิดหวัง และคำตอบที่เขาจำเป็นต้องได้ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายเพียงใดก็ตาม ทั้งสองเพื่อนมองเขา บรรยากาศหนักจนเหมือนอากาศข้นขึ้น ละอองลมหยุดนิ่งรอบตัว ณัฐวุฒิยืนตรง ไม่หลบสายตา เสียงหัวใจเต้นดังจนรู้สึกเหมือนสั่นทั้งร่าง ภาพสุดท้ายก่อนจะเริ่มบทสนทนา คือใบหน้าของแม่ที่ลอยเข้ามาในความคิด คำพูดของแม่ที่ทำให้เขายืนอยู่ที่นี่ในคืนนี้ และตอนนี้ ทุกอย่างกำลังจะเริ่มขึ้น ภาษาไทยเหมาะสำหรับการเล่าในวิดีโอ ณัฐวุฒิยืนเผชิญหน้ากับสมพงษ์และกิตติพงศ์บรรยากาศยังคงเงียบ มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านลานโล่งอย่างอ่อนโยน แววตาของทั้งสามสบกัน โดยไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา ความทรงจำเก่าๆที่เคยดี และความรู้สึกที่เคยทำให้เจ็บ ลอยขึ้นมาพร้อมกันจนหัวใจหนักขึ้น สมพงษ์เงยหน้าช้าๆ ลมหายใจของเขาสั่นเล็กน้อย ราวกับกำลังพยายามพูดบางอย่างที่ติดอยู่ในใจมานาน เขาเอ่ยประโยคแรกด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แต่น้ำเสียงนั้นจริงใจอย่างที่สุด ขอโทษนะ ข้าพเจ้าทำอะไรหลายอย่างที่ไม่ควรทำ ตอนนั้นข้าพเจ้าไม่เข้าใจตัวเอง ไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง ข้าพเจ้าเผลอทำสิ่งที่ทำให้เจ้าลำบาก และวันนี้ข้าพเจ้ามาอยู่ตรงนี้เพื่อบอกว่า ข้าพเจ้ารู้สึกผิดจริงๆ กิตติพงษ์เงียบอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยกมือขึ้นเกาใบหูเบาๆ เหมือนคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงความรู้สึก ข้าพเจ้าก็เหมือนกัน ตอนนั้นข้าพเจ้ามองทุกอย่างผิดไปหมด อารมณ์พาไป ไม่ทันคิดว่ามันกระทบกับเจ้ายังไง ข้าพเจ้าอยากให้เจออนาคตดีๆ ไม่อยากให้เรื่องแย่ๆจากพวกข้าทำให้เจ้าหมดกำลังใจ คำพูดนั้นทำให้ลานโล่งที่เคยหนัก ค่อยๆผ่อนเบาลงอย่างช้าๆ ณัฐวุฒิมองเพื่อนสองคนตรงหน้า หัวใจของเขาไหวเล็กน้อย ทั้งเจ็บทั้งโล่ง ทั้งผิดหวังทั้งเข้าใจ เขาไม่ต้องการเอาคืน ไม่ต้องการชี้ผิด ไม่ต้องการยืดความเจ็บปวดนั้นออกไปอีก ณัฐวุฒิยิ้มเล็กๆ เป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้สดใส แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่เลือกปล่อยวาง ข้าพเจ้าไม่อยากเก็บอะไรไว้ในใจแล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันทำให้ข้าพเจ้าเติบโตขึ้น ข้าพเจ้าจะไม่โทษพวกเจ้าอีก เพราะถ้าไม่ผ่านเรื่องนี้ ข้าพเจ้าอาจไม่รู้ว่าตัวเองเข้มแข็งแค่ไหน ทั้งสามยืนเงียบ แต่ในความเงียบนั้น ความหนักใจค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงลมกลางคืนที่พัดผ่านเบาๆ เหมือนกำลังพาเรื่องร้ายๆออกไปกับสายลม สมพงษ์ยิ้มบางๆ กิตติพงษ์ทอดสายตามองพื้น และณัฐวุฒิหายใจลึกอีกครั้ง รู้สึกว่าหัวใจเบาอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมานาน เมื่อความตึงเครียดลดลง ทั้งสามค่อยๆเดินออกจากลานโล่ง เดินผ่านถนนเล็กๆของสมุทรปราการที่มีแสงไฟสลัวสวยงาม เสียงน้ำในคลองไหลเป็นจังหวะ ลมพัดใบไม้ไหวเบาๆ เหมือนทุกสิ่งในคืนนี้กำลังเริ่มต้นใหม่ ณัฐวุฒิเดินกลับบ้านพร้อมรอยยิ้ม ไม่ใช่เพราะทุกอย่างกลับมาดีเหมือนเดิม แต่เพราะเขาได้พบคำตอบที่ตามหามานาน เมื่อเขาเปิดประตูบ้าน แม่ยืนรออยู่ที่เดิม ด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นเหมือนเดิม มิวมองหน้าเขา แล้วถามเบาๆ ลูกเหนื่อยไหม ณัฐวุฒิพยักหน้า จากนั้นก้าวเข้าไปกอดแม่ กอดที่ทำให้หัวใจอบอุ่นและปลอดภัยที่สุด เขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนลง แม่ครับ วันนี้ลูกเรียนรู้แล้วว่า แม้โลกปิดประตูใส่ลูก แต่ลูกยังมีคนคนหนึ่ง ที่พร้อมเปิดประตูให้เสมอ คนนั้นคือแม่ มิวลูบหลังลูกชายเบาๆ น้ำเสียงของเธอนุ่มจนทำให้ใจสงบทันที ลูกทำดีแล้ว การให้อภัยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นพลังของคนที่เข้มแข็งจริงๆ ณัฐวุฒิยิ้ม และในรอยยิ้มนั้น มีทั้งความภูมิใจ และความสว่างที่กำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ คืนของสมุทรปราการในวันนั้น ไม่ได้เป็นคืนแห่งความเจ็บปวดอีกต่อไป แต่เป็นคืนที่สอนให้เขารู้ว่า คนเราจะเติบโตได้ เมื่อเลือกที่จะให้อภัย และเมื่อเชื่อในแสงสว่างที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของตัวเอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ เส้นทางที่เขาจะเดินอย่างมั่นคง ด้วยพลังจากคนหนึ่ง ที่รักเขามากที่สุดในโลก แม่